อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ ช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ วันนี้พามาชม ดรีม หนึ่งสองห้า นะฮะสองคัน รวดเลยนะฮะให้ชมกันวันนี้นะครับ เป็นตระกูล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ รุ่นแรกๆของ Honda นะครับ ซึ่งออกมาใน ระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับ สีสันสวยงามนะฮะ สำหรับ Dream หนึ่งสองห้า นะครับ เครื่องดี ขี่แรงๆนะครับ วันนี้มาให้ชมสองสีสองราคากันเลยนะฮะ เป็นรุ่นแรกๆนะฮะ กุญแจเล็ก สองสี มีเล่มมีโอน ให้นะครับสำหรับ คันสีแดงนะครับ เล่มพร้อมชุดโอนนะครับ ภาษียกเลิกนะฮะ เจ้าของแจ้งจอดนะฮะคืนป้ายไปกับขนส่งเรียบร้อยนะฮะ ถ้าจะจดใหม่ก็นำเอกสารไปยื่นได้เลยนะฮะที่ขนส่งนะครับ สำหรับคันแดงนะครับ ส่วนคันน้ำเงินนะฮะ ภาษีเต็มนะครับ เมษาหกหกเลยนะครับ ชุดโอนมีให้ครบนะฮะ สำหรับคันสีน้ำเงิน เล่มพร้อมชุดโอนภาษีเต็มนะฮะคันนี้สีสันสวยงาม ส่วนเรื่องราคานั้นเดี๋ยวรับชมกัน หลังจากได้ยินเสียงแล้วนะครับ เดี๋ยวลองทีละคันให้เลยนะครับสำหรับ เริ่มคันน้ำเงินก่อนแล้วกันนะฮะไหนๆก็ มานี่แล้ว เครื่องเงียบเลยนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับผม ไฟโชว์หนึ่งสอง สามสี่น่าจะขาดนะครับแต่เกียร์ออกครบนะฮะ ไฟเลี้ยวออกนะครับ แบตเตอรี่ไม่มีนะฮะ อ่อน ไฟน่าจะอ่อนนะฮะ สำหรับคันน้ำเงิน นะครับ เครื่องดี ลองสีแดงนะครับ เครื่องดีเหมือนกันครับ เดินเบาได้ครับ นิ่งๆ ปิดเปิดไฟได้นะครับ ไฟเลี้ยวน่าจะออกนะฮะ แต่ว่า เป็นอาจจะบบ แบตเตอรี่นะฮะเนี่ย แบตเตอรี่อ่อนหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เครื่องดีทั้งคู่นะครับ แล้วแต่สนใจเลยนะครับว่า ชอบตัวไหน ราคานะครับ สีแดง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ หมื่นสองพัน บาท คันนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ต่างกันที่ หนึ่งพัน นะฮะ หนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับราคาที่แตกต่างนะครับ สนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ ที่ ต๊ะรถเครื่องเก่า ทาง ไลน์ ไอ ดี เบอร์โทรนะครับ ก็ตามที่ขึ้นเลยนะครับ รถอยู่เชียงรายส่งได้ทั่วไทยเลยนะฮะ ท่านอยู่จังหวัดไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวรับชมการขับขี่ท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ